สวยงามมากเลย นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่ วันนี้พามาชมบอนสีนะคะ ราชินีแห่งใบนะคะ อันนี้หกหลงนะคะ คือไม่ได้อัปเดตนานมากแล้วนะคะ ก็สวยงามพามาชมในกระถางนะคะ นี่ สวยงามสุดๆเลย เด่นมากมองมาก็จะเห็นใบสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะ ก็เลยลงคลิปที่ตัวเองชอบนะคะ นี่เขาก็แยกกระถางออกมา ปลูกในกระถางแบบนี้เลย
ไปแล้วนะจ๊ะ
พอดีมีแม่บ้านมาทัก <laughs> แม่บ้านมาทักทายนี่จริงๆกระถางใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็แยกแยกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้มีเยอะมากแล้วนะคะ ได้หลายกระถาง พามาชมใกล้ๆนี่ใบชัดๆเลย สีชมพูนี่นะคะ ยิ่งแดดจัดๆยิ่งสวยนะคะ สวยงามมากเลย นี่พามาชมนะคะ คนดูน้อยก็ไม่เป็นไร ลงคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ตามใจที่เราชอบเนาะ อันนี้เขาจะเป็นหัวนะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ สีสวยมาก <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ